ประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
มาครับมาครับมาครับมาลุ้นกันครับลุ้นกัน
ออกรางวัลหลักใด
เดือนที่2นะครับของปีนะก็คือ 1 กุมภาพันธ์นะครับ
รางวัลเลขหน้า 3ตัวครั้งที่ 2ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เราหมุนปิงปองได้ 00 นะครับผมแต่ก็ตีความได้ดังนี้นะครับ46 49 09 06 40 58 00แล้วก็นี่เลขเทวดามาบอกนะครับนี่83นะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1
83 แล้วก็ มีเลขทูบด้วยมีเลขทูบพระแม่ลักษมีแล้วก็เลขธนบัตรด้วยนะครับในนี้นะครับเลขธนบัตรคือ649และเลขทูบก็คือ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2
845 นะครับเอาละ ถวายขนมพระน้องเพชรจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะเรามาลุ้นกันนะครับให้ครั้งนี้1 กุมภาพันธ์ทุกคนเฮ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 นะครับลุ้นกันครับ
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2หลักที่3วิทยุโทรทัศน์ทีวีสี
มาครับมาครับลุ้นกันครับลุ้นรางวัลเลขท้าย2 ตัวกันนะครับ
3 คุณณรงค์เกษร และผู้ที่ยืนประจำหลัก 10เป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ขอให้ออกตามนี้นะครับ หมุนปิงปองได้ 00 นะครับตีความได้ 4649 0609 40 แล้วก็ 58นะครับแล้วก็เลขเทวดามาบอกนะครับ 83นะ
ผู้ว่าการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่ 2คุณสิริลักษณ์ชีวธรรมค่ะ พร้อมการออกรางวัลที่ 2
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
83
83 38 นะ
ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
มันมีโค้งสุดท้ายด้วยไม่ใช่เหรอ อยู่ไหนโค้งสุดท้าย
ลุ้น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 
โค้งสุดท้ายอยู่นี่ มาสองตัว
ก็คือเลขเดียวกันนั่นแหละครับ
ใช่ใช่
ลุ้นครับลุ้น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 
ให้ ออกมาเป็นเลยเลขเทวดาบอกเลขพระแม่ลักษมีก็ได้ เลขพระแม่ลักษมีก็ได้นะหรือเลขหนูก็ได้ ออกมากรีดบนกรีดล่างเลยนะเพชรกล้าไม่ถูกไม่ได้นะฉลอง ปีใหม่จีนตรุษจีนนะ
รางวัลเลขท้าย2ตัว
กรีดค่ะไม่กรีดไม่ได้นะ
งวดวันที่ 1กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
แม่ลักษมีช่วยลูกด้วยพระแม่ลักษมีช่วยลูกด้วยเทวดาช่วยลูกด้วย51
51นะครับ 51 51
51ออกอีกแล้วว่า
5 1
ออกอีกแล้วนะครับออกแล้วออกอีก
ออกแล้วออกอีก
1 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย
ออกอีกออกแล้ว
51 ออกอีกแล้วอ่ะ
2 ตัวงวดวันที่1กุมภาพันธ์เลข
มาครับ
2กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติรองผู้บังคับการสถาบันส่งเสริมงานสอบสวนสำนักงานกฎหมายและคดีพันตำรวจเอกจักรแก้วแก้วคงยศจะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
มาครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ รางวัลเลขท้าย2 ตัวล่างออกไปแล้ว 51 นะออกไป 51 ออกเหมือนงวดที่ 2มกราเลยนะครับ ที่เพิ่งออกไปเมื่อไม่กี่งวดนี้ นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราลุ้นรางวัลที่1 กันนะ อยากถูกรางวัลที่ 1 <laughs> อยากถูกรางวัลที่1นะครับขอให้เลขมาในนี้นะขอให้เลขมาในนี้นะ
ออกมาเลย ตรงๆแล้วเลขปิงปองหนูก็ได้00 <laughs> จะออกไหม
00 ไปเลย 4649 0609 40
00ใช่ อย่าให้คนตื่นเต้นนะต้องให้คนกรี๊ดนะอย่าให้คนเป็นลม
58 แล้วก็เลขเทวดามาบอก83นะ
ใช่ต้องแต่338 ด้วย 4649เลขพระแม่ลักษมีด้วย
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6 ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน
นี่เขาหยิบมาแล้วต้องให้เปิดมาเป็นเซอร์ไพรส์ให้กรี๊ดเลยนะ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
ให้กรี๊ดนะเพชรก้าพระแม่ลักษมี
รางวัลที่ 1งวดวันที่1กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เลขที่ออก
ให้กรี๊ดนะ 558ไปอยู่ข้างหน้า558กรีดไหม
558 700
700
558
นี่ไง
00 ฟังอีกครั้งนะคะ
นี่ไง โอ้
รางวัลที่ 1งวดวันที่1
ย
00นั่นแล้วฉันไป
โอ้
กุมภาพันธ์
ใบอะไร
ย
พุทธศักราช
เยอะแยะเนี่ย
โอ้
2568
ย
00
ก็บอกแล้ว 00
558 700 โดยที่
พี่แดงหมุนด้วยอ่ะ
ว่ามันออกตามนี้จริงๆหรือเปล่า
รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงจำนวน 2 รางวัล
แล้วก็ออกจริง
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
เด็กกา
558 699 558
อ่า
โอ้
699 และ
ย
00มีใครถูกเยอะ
คิดกันตั้งเยอะตั้งแยะ
558 701 558
ไม่ใช่เขาฝันไปเอาออกทำไมอ่ะ
นี่ไง 00ก็นี่ไงก็น้องบอก00 เป็นก้า
701 สำหรับหวยรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเลข 3หลัก
โอ้ยไปคิดกันทำไมอะโยม
เจ๊ซื้อ 00มาแต่ว่าลอตเตอรี่นะ
ซึ่งมาจากของรางวัลที่ 1และรางวัลเลขท้าย 2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักงวดวัน
โอ้ยออกมาตรงๆเลยเพชรก้า
800
ที่1กุมภาพันธ์
เอาไม่เป็นไรมีรางวัลที่ 1 ป่ะวะเนี่ย
2568 มีดังต่อไปนี้ค่ะ
00เนี่ยค่ะ
ไอ้นี่ 00 800
รางวัล 3ตัวจำนวน
แล้ว
ว่ะ
1 หมายเลขได้แก่หมายเลข
คงสุดท้ายไปเอาออกคงสุดท้ายไปเอาออกเป็นอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ก็ไม่คิดว่ามันจะออกไง
มันไม่คิดว่าจะออกเนี่ย 00
700700เงินรางวัล
00
ตรงๆเล
10,053 บาท
ย เพชรก้า
00
รางวัล 3 หลัก
พี่เดหมุนด้วย
จำนวน 2
00
พี่เดหมุนด้วย
หมายเลขได้แก่หมายเลข
ความรู้สึกปิดเสียงก่อนปิดเสียงไปก่อน
โอ้ย
007 007 และหมายเลข0
โอ้ย 00 โอ้ยเลขเทวดาบอกไม่รู้เทวดาเป็นผีหลอก
เนาะ ผีเราฉันบอกแล้วไง
ผีหลอกเทวดาผีหลอก
นี่คือตอนที่หมุนน่ะ อันนี้เราไม่ได้อวยตัวเองเนาะ
โอ้ยตาย
ครั้งแรกเนี่ยเราหมุนน่ะรู้สึกว่า เหมือนมีพลังบางอย่าง
โอ้ยตายเข้าจนได้
ส่วนครั้งที่สองเนี่ย จิตใจเราปล่อยชิลคือเราไม่คิดอะไรเราไม่คิดอะไรเลย
โอ้ มันจะเป็นลม
ใจเราปล่อยชิลปล่อยชิลไปเลยก็เหมือนอย่างที่เห็นครับ
เข้าอ่ะ00
เหมือนอย่างที่เห็นเนาะเป็นไง
แล้วเทวดาคนนั้นอะไรมาบอกยังไง
เขาเป็นผีที่มีบุญเยอะนะเขาเป็นวิญญาณที่มีบุญเยอะ
<laughs> เท่านั้นเอง เขาคงคิดว่าออกตามเลขนี้จะมาหมุนทำไมอีกใช่ไหม
เขาคงคิดว่านั่นแหละนะอาจจะงวดต่อไปหรือเปล่าไหมนะเราก็ให้เกียรติเทวดาตนนั้นนะ
โอ้ ก็เลยยังไม่ต้องบอกว่าเป็นใคร
เราก็ให้เกียรติเทวดาตนนั้นนะครับก็
00
00 นะ
ตกลงเลขทูปพระแม่
00
ลักษมีกับเลขธนบัตรพระแม่ลักษมีก็ไม่เข้าเนาะวัดนี้เนาะ
00ฉันซื้อ00มาเยอะเลยนะเนี่ย
พระแม่ลักษมียังไม่ได้ให้โชคแต่ว่าคนที่ให้โชคก็คือ เพชรกา
เพชรกา
ดีใจด้วยนะต้องมีคนถูกเยอะแน่นอนเลย
มีเพราะว่ามันไม่ต้องกลับไงนึกออกไหม
ไม่แต่คนต้องด่าทอฝันว่า
มันเป็นเลขที่ไม่ต้องกลับเลย
ทอฝันโนออกทำไมในโค้งสุดท้ายน่าจะมาทำวิเคราะห์คิดนู่นคิดนี่ไปดูงวดที่ 4ไปดูงวดที่40 นู่นนี่นั่นทำไม
ไม่เป็นไรต้องยอมรับ ไม่เป็นไร ยอมรับคำว่าไปเนาะแต่ว่าอันนี้เราเป๊ะไหม
เนี่ยโค้งสุดท้ายนี่ไม่มี00แต่ว่าโค้งแรกมีพี่แดหมุนเลย ลูกปิงปองตรงๆเลย
อันนี้เราเป๊ะไหมเป๊ะนะ
เป๊ะ อ่ะ
ก็ยินดีกับทุกคนที่คว้าโชคได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่คว้าโชคได้อยากจะร่วมค่าขนม
ฉลอง ดีใจดีใจ อ่ะเลขที่บัญชีขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ามาลัย ค่าขนมค่ามาลัยเพราะว่าก่อนที่เราจะ ลุ้นหวยกันเนี่ยนะครับเราก็
ไปกินของอร่อยกัน
ไหว้ทั้งเทวาลัยเลยก็ค่ากำยานค่าดอกไม้ค่าทำความสะอาดเทวาลัยค่าขนมน้องเพชรกล้านะครับเทวาลัยเพชรกล้าเดชะนำโชคก็สามารถที่จะร่วมบุญได้ที่เลขที่บัญชีนี้นะครับธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีเพชรกล้าเดชะนำโชคเลขที่
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ครับผม
0653381204 0653381204เฮ้ยแต่พี่เดเลขธนบัตรก็เข้านะมันเป็นเลขแผงเลขธนบัตรพ่อแม่น่ะ
จ้าจ้า
เนี่ย649อ่ะ
จ้า
6มันตัดห่างออกเป็น0ไงแล้วก็4เป็น 0ไง
ใช่ ครับแล้วก็
คือพระแม่ก็ให้เดี๋ยวก็ต้องยังไงก็ต้องหยิบแบงค์พระแม่แต่เลขทูปพระแม่ก็เข้าแต่ว่ามันเป็นเข้า3ตัว3ตัวท้าย
ครับ ครับ
842ใช่ไหม842กับ845 ใช่ไหมก็มันออกเลยนะ824ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เนี่ย5เป็น2คือมันต้องแผงซะว่าพระแม่ลักษมียังให้อยู่แล้วก็
ครับเป็นเลขท้าย3ตัวไป
ใช้เป็นเลขท้าย3 ตัวแต่มันต้องเป็นเลขแผง 5ใช่
นะ อ๋อเป็นเลขหน้าเลขหน้าเลขหน้า
เลขท้ายไม่ใช่หรอ
อ่า
824 842เลขท้าย3 ตัว
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็แต่ว่า6469ไม่ออกแต่มันจะออกเป็นเลขแผงเลขแผงของ 4คือ0เลขแผงของ6หรือ9เนี่ยตัดหางออกเป็น0 ได้ก็ยังไงปิงปองเพชรกล้าชัดเจนกว่า
อืม อ่า ชัดเจนนะครับชัดเจนเลยนะครับ
นะแต่เลขเทวดานี่ไม่ต้องไปขอเทวดาองค์นี้แล้วเนาะให้เขาอยู่อย่างสงบสงบ
ครับไม่ต้องขอแล้ว ให้ท่านสบายสบายเสพสุขนะไม่ต้องทุกข์แบบพวกเราเป็นมนุษย์ต้องหาค่านู่นค่านี่ค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับนี่ที่ผมมีของไว้ตลอดเลยนะครับ
อ๋อ โอ้ย จี้พระแม่
นี่ก็คือจี้พระแม่ลักษมีนะครับขนาดเท่าเหรียญ5นะครับอันนี้เช่าบูชา490
ใช่
บาทนะครับเช่าบูชา490 บาทนะครับ ก็ทักเข้ามาในเพจเพชรกล้าได้นะครับแล้วก็ที่ทอฝันไส้นะครับ
ใช่ ก็อันนี้ราคาแพงสุดอยากรู้เท่าไหร่ก็ถามมาเลย
<laughs> อันนี้
นี่โชว์โชว์โชว์
สาม กษัตริย์นะครับสามกษัตริย์เป็นแบบ
สวย เห็นไหมคะ
พรีเมียมแบบเกรดดีเลยนะครับ
ในสายติดตัวภาวนาขอให้พระแม่ลักษมีเข้าแต่ยังไงอะเรียกพระแม่ลักษมีไม่ได้เข้าตรงๆแต่ทอฝันยังเชื่ออยู่ว่าท่านให้
ครับ
เพราะเมื่อกี้ก่อนที่จะหวยออกตอนบ่ายสามทอฝันก็รับตีรอบเทวาลัยเลยขอพรพระแม่ขอให้วันนี้
ครับ ครับ
คนไทยมีโชคมีลาภ
ครับผม
นะคะยังไงก็ยังมั่นใจเลขธนบัตรกับเลขธูปพระแม่อยู่เพราะว่าเลขธูปนั้นออก824 8 3ตัวแล้วก็
ครับ ครับ
4649 4649ยังตีความเป็น00ได้ตามเลขแผง
ครับ
นะเพราะตอนหมุนปิงปองมาเป็น00นะทอฝันยังตีความว่าเป็น4649เลย
ครับ
นะคะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วก็ร่วมบุญกับเทวาลัยได้นะหรือไม่อุดหนุนจี้นะทำบุญกับเทวาลัยได้นะจี้พระแม่ลักษมีเยอะแยะเลย
ครับผม ได้เลยครับ ใช่ครับ อุดหนุนได้ครับอุดหนุนได้นะครับ
นะคะโอ้พี่เดวันดาต้องหนุนอีก
ก็คนละหน้าที่กันไปเพราะว่าดั้งเดิม
อ๋อ
original คือคนนี้หมุนคนแรก
ทอฝันก็ขอพระแม่ลักษมีแล้วมาวิเคราะห์กันอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
<laughs> ใช่ได้นะครับก็
แล้วไอ้คนวิเคราะห์เนี่ยก็ไปตัดเลขน้องออกอีกโอ้ยตาย
ฉันขอด่าแทนลูกเพจได้ไหม
เอาน้องเพชรกล้ามาเขียนหัว
นี่ <laughs> ขอด่าไม่ใช่ดีกว่าหัว ไม่ดีเอาเคกนี้ดีกว่า
ทำไมเพชรกล้าตีทอฝันเลยนะ
นะครับ ก็จะด่าแทนลูกเพจว่าอย่าสารแหนเยอะ
สารแนตีความสารแนตีความ
<laughs> ตามนี้ นะครับ เราลุ้นกันเพื่อความสนุกสนานนะครับเพื่อความสนุกสนานส่วนเรื่องโชคลาภเป็นเรื่องของดวงนะครับอย่างไรก็ดีนะครับงวดหน้า16
ขอโทษด้วยนะตีความ โอ้ย
กุมภาให้ทุกคนดวงดีแบบนี้อีกนะครับ
ใช่แล้ว
วันนี้เพชรกล้าทำได้เห็นไหม
โอ้ย ใช่แล้ว
โชว์ยกน้องเพชรกล้า
ยกมองเพชรกล้าเลยเย้
เฮ้
เย้ เย้ในจุดพลุฉลอง
เดี๋ยวพาน้องเพชรกล้าไปกิน
คุณเนอะ ของอร่อย
ซุป กินของอร่อย
อ่ะเอามาอีกหุ่นหนึ่งแล้วเรายกแล้ว
มา เฮ
เย้
้
ระวังเลยเพชรกล้าเก่งมากเลยเดี๋ยววันได้พี่เดหมุนต่อนะคะเพชรกล้าเดี๋ยวเราไปโชว์หน้าจอ
ครับโชคดีนะครับผม
โชคดีนะคะโชคดีนะคะ
แล้วนะครับสำหรับรางวัลเลขหน้า3ตัวได้แก่
ตรงๆเลยค่ะ 00 งวดเนี้ย2ตัวแตกนะไม่ได้3ตัวแตกไม่เป็นไร
285 285และ 416 418 นะครับ
ตรงๆเลยค่ะ
ส่วนรางวัลเลขท้าย3ตัวออก2ครั้งครั้งที่1 ได้แก่ 824 824และเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ได้แก่ 685 685 นะครับ
00 ส่วนเลข อะไร เนี่ยเลขทูปพระแม่ไปอยู่ 3ตัวน่าจะว่าต้องแผงนะ
ส่วนรางวัลเลขท้าย2ตัวได้แก่
845 824เนี่ย นะมันก็ไม่เข้าตรงเท่าไหร่นะคะมันไม่เข้าตรงเท่าไหร่นะแต่ให้รู้ว่าพระแม่ลักษมียังอยู่ทอฝันนะ
51 และรางวัลที่ 1 นะครับได้แก่ 558 700 558 700นะครับ
เลขทูปพระแม่ 845 842นะคะเข้า 3 ตัวท้ายนะคะ
ส่วนรางวัลสลาก N3 นะครับก็ขึ้นหน้าจอ
สำหรับใครนะคะที่คว้าโชคจากน้องเพชรกล้าได้00นะคะ แล้วอยากร่วมจะทำบุญกับเทวาลัยน้องเพชรกล้าเป็นค่าขนมค่าดอกไม้ค่าของไหว้ในเทวาลัยก็ทำบุญที่บัญชีนี้ได้เลยนะคะ 0653381204 ธนาคารกสิกรไทยนะคะสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลขที่บัญชี 0653381204 ชื่อบัญชีบจก.เพชรกล้าเด็กชายนำโชคบัญชีนี้เท่านั้นนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกบนแล้วใครที่ร่วมมาขอให้ปังๆทุกงวดเฮงๆทุกงวดเลยนะคะ